เนาะ นะนี่ก็คือ pole ก็คือ sigma d ลบ sigma d บวก j omega d แล้วก็ peak time settling time เห็นป่ะ settling time ก็มีศูนย์เนี่ยตอนนี้ก็solve ได้จากไอตัว exponential ที่มันลดลงแล้วก็ 1.02 กับ 0.998 อยู่ในกรอบนะฮะ 0.02 1.02 แหละ
แล้วถ้าโพอยู่ฝั่งไหน
คำถามคือทำไม pole ถึงอยู่ฝั่งนู้นใช่ เออมันเป็นเรื่อง stability ที่คุณจะเรียนต่อไปในบทที่ 6 ใจเย็นใจเย็น เป็นคำถามที่ดีจำไว้นะว่าที่เราเรียน pole อยู่ฝั่งนี้ตลอดเลยไอ้ sigma d เป็นลบตลอดเลยฮะ ไม่ใช่เด็ก sigma d เป็นบวกแต่หมายถึงว่า pole จริงๆมันเป็นลบงงไหม มันเขียนอย่างนี้แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นบวก แต่ว่ามันใส่เครื่องหมายลบ อย่างอันนี้คืออย่าง -4ใช่ไหม ค่า pole คือ-4บวก j อะไรที่อย่าง sigma d เท่ากับ4ถูกป่ะดูตามตรง คือเขาทำให้คุณมันทำให้มันง่ายเรียบร้อยแล้วเราอย่าคิดมากอย่างที่ผมบอกคุณเมื่อกี้ ใช่ป่ะคุณไปคิดมากเรื่องเมื่อกี้อะไรนะ J เออ J ไม่ต้องคิดมากนะ มันคนโบราณทำอันนี้เป็นวิชาโบราณ70กว่าปีแล้วเป็นอย่างน้อย ก็ยังเรียนกันนะ นั่นน่ะสิ อ่ะอันนี้มีชื่อที่หนึ่งเนาะ omega d เขาเรียก damp frequency เนาะ exponential ไอ้ตัวนี้คือเป็น exponential damping frequency เป็น frequency ทั้งสองตัวเลยเนาะ แสดงว่า S เราเป็น frequency เนาะใช่ป่ะ เออเดี๋ยวที่หนึ่ง damp นี่แปลว่าอะไร damp D A M P damp ว่าอะไร เปิดดิกดูดิ damp ว่าอะไร นี่ใครเก่งภาษาอังกฤษบ้างแปลว่าอะไร นะ คำหยาบเหรอ คำหยาบมันแค่นี้เปล่า อันนี้เป็นแปลมันแปลว่าเขื่อนเนี่ยแปลว่าเขื่อน คำหยาบเหรอ ทำให้เปียกเหรอ งง ทำให้เปียกเหรอ จริงเหรอ มันมีคำแปลอื่นไหม
เอาแบบว่าแดมอิน
เออ control ได้ไหม in control เหรอ What is damp in control นี่ไงนี่ไงนี่ไง คือมันเหมือนกับมันแปลว่าหน่วงอ่ะมันเหมือนกับว่ามันหน่วงมากหน่วงน้อยอะไรเงี้ยคล้ายๆกันนะ คุณเคยขี่พวกมอเตอร์ไซค์ขี่ไปขี่มาแล้วไอ้ตัว โช้คมันหมดป่ะ โช้คมันหมดมันก็มีแต่ไอ้ตัวสปริงใช่ไหมขี่ไปก็เด้งดึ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 งเนี่ย อันนั้นมันคือ damp อะไร damp น้อยมั้งก็คือ damp น้อยอ่ะเด้งเด้งมาแต่ถ้าเกิดแบบ พวกมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆขี่แล้วแบบนิ่มใช่ไหม อันนั้นคือหน่วงหน่วงหน่วงมากก็คือ คุณเจอพื้นขรุขระมันก็จะหน่วง หน่วง ทำให้คุณไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ ไม่รู้ดิ ก็คือมันเกี่ยวกับไอ้เรื่องนี้แหละ How quick the oscillation ไอ้ตอนแกว่งเนี่ยว่ามัน หน่วงมากหน่วงน้อยอ่ะ นึกถึงตอนคนขี่พอขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไม่มีโช้คอ่ะ โอเคป่ะ นึกถึงตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมีโช้คกับไม่มีโช้คอ่ะ ประมาณนั้นแหละ ความแตกต่าง อ่ะกลับมาของเราเนาะ ด้วยความรวดเร็ว มาดูตัวนี้ ก็ ต่อไปนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะ สำคัญยังไงวะ ต้องเขียนสูตรก่อนป่ะวะ อันนี้รู้สึกเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมนึกก่อนแป๊บนึง หน้านี้เป็นหน้าสรุปให้คุณดู นี่คือหน้าที่ต้องการ
งานเหมือนกันแต่ไม่ได้ใช้
คือคุณลองครับว่าถ้ามี pole อยู่ตรงอยู่นี่ตัวหนึ่ง กับมี pole อยู่นี่ คนละระบบระบบหนึ่ง pole คู่นี้อีกระบบหนึ่งมี pole คู่นี้ โอเคนะ คำถามคือ อันไหนมี overshoot มากกัน อย่างถ้าเกิดตัวนี้เป็นระบบ System 2เนาะ OS 2ก็คือ System ตัวที่ 2 ตัวนี้ก็ System ตัวที่ 1 มี pole อยู่ตรงนี้ System ตัวที่ 2 มี pole อยู่นี้ overshoot ใครมากกว่ากัน ดูไงดูไง ดูไงดูไง
ดูแล้วเสียชัดเลย
ศูนย์ที่มุมใช่ไหม ก็เซต้าหนึ่งเซต้าสองอ่ะ ใครมากกว่า
เซต้าสอง
เซต้าสองมากกว่าใช่ไหม เซต้าสองมากกว่า แล้ว cos เซต้าหนึ่งกับ cos เซต้าสอง ใครมากกว่า
cos หนึ่ง cos 90
cos 90เป็นหนึ่ง
ศูนย์ปะวะ
เป็นศูนย์ป่าวะเป็นหนึ่งวะ
ศูนย์
ได้คือ cos ได้ลบได้คือ cos ได้
cos หนึ่งเป็น cos หนึ่งเป็นหนึ่ง cos ศูนย์เป็นศูนย์
เอาตกลง มากกว่าน้อยกว่าเอา
น้อยกว่า
น้อยกว่าใช่ไหม โอเคนะถ้าเกิดว่ามุมมันเยอะๆ90มันก็เป็นศูนย์มุมน้อยๆประมาณศูนย์ก็เป็นหนึ่ง โอเค ไอ้ตัวนี้คือเซต้าใช่ไหมเซต้าหนึ่ง เซต้าสอง ถูกป่ะ อ่ะแล้วเปอร์เซ็นต์ overshoot เป็นไง overshoot จำได้ไหม
อะไร
ไม่ต้องดูรูป
ดีไหม
ใครมากกว่า เปอร์เซ็นต์ overshoot หนึ่ง เปอร์เซ็นต์ overshoot สอง อ้าวดูนี่ต้องคิดเดี๋ยว ใครมากกว่า เซต้าหนึ่งน้อยกว่าเซต้าสองเวลา overshoot หนึ่ง
มากกว่าหนึ่ง
มากกว่าน้อยกว่า
น้อยกว่า น้อยกว่า
โอ้ข้อสอบอย่างนี้ง่ายเนอะ เพราะ50-50ไม่มากกว่าต้องน้อยกว่า
ใช่ครับถูกต้อง
เอาเลยเร็ว มีอะไรนะคุณไม่เห็นเหรอว่าถ้าเซตายิ่งน้อย overshoot มันยิ่งเยอะ เซตายิ่งน้อย overshoot ก็ยิ่งเยอะไง เอางงตรงไหนเอาให้ดีๆเอา โอเคนะรุจิรา ง่ายไปไหม เอาผ่านป่ะ แสดงว่า overshoot หนึ่งมากกว่า overshoot สอง ผิดป่ะวะ
ถ้ามันเกินหนึ่ง
ก็ถ้าเกิดว่ามันยิ่งโด่ง overshoot มันก็ยิ่งเยอะไง เอาถามสิมีปัญหาอะไร
ถ้าเซต้า ก็เกี่ยวกับ ถ้าเซต้าเป็นได้สองเท่า
ใช่ก็อันเดียวกันถ้าเป็นศูนย์นี่ไง สองนี่
ก็น้อยก็จะโดด แต่ว่าน้อย
200% ไหม 200% ป่ะ เพราะว่ามันคือ2ลบ2ลบ1ไง เพราะว่ามันคือ C max ใช่ป่ะลบ C final ใช่ป่ะ ส่วน C final ก็คือ2ลบ1ก็คือ 100% ใช่ป่ะ โดยทั่วๆไปแล้วมันต้องน้อยมันควรจะน้อยกว่า100% 40% 50% เลย ถูกป่ะ โอเคเนาะ อ่ะเรานั่นแหละแล้ว peak time ล่ะเป็นไง overshoot ไปแล้ว
ค่ะ
peak time เป็นไงสูตรว่าไง peak time
พายส่วนไป
ตัวไหนอ่ะ
P พาย โอเมก้าดี
สูตรมันคือ pi ส่วน omega d ใช่ไหม แล้วของไอ้ตัวรูปเมื่อกี้นี้1กับ2ใช้ omega d ใครใช้มากกว่า จำได้นะจุดนี้กับจุดนี้นะ
ค่ะ
pole ตัวนี้ system 2 pole ตัวนี้ system 1 omega d ใครใช้มากกว่าดูไง omega d
ที่ต้นไม้
ดูที่ตรงนี้ใช่ไหม เอ้าทำไมอ่ะ ก็นี่ไง J omega d นี่ไง
อ๋อดูตรงเจ อ๋อ
ใช่ป่ะ นี่คือ omega d
Overshoot
พอแล้ว2กับ1ใช้ omega d มากกว่ากัน
สองค่ะ
2มากกว่าใช่ป่ะ
ค่ะ ถ้าสองมากกว่า
2 มากกว่าเพราะแล้ว TP 1กับ TP 2ใครมากกัน
หนึ่งมากกว่า
เดี๋ยวงงโอเมก้า1น้อยกว่า โอเมก้า1น้อยกว่าใช่
มันหารน้อย
ฮะ
ว่ามันหารกันน้อยกว่า
มันน้อยมันก็ยิ่งหารก็ยิ่งเยอะ เพราะแล้ว ถ้า overshoot เยอะ TP ยิ่งเยอะ แปลกๆนะ
เวลานี้คน200เสียเป็น
มีอะไรผิดป่าวะเดี๋ยวนึกก่อน โอเมก้า d 1 อ๋อโอเคคุณให้ผมผิด โอเมก้า D 2มาอยู่นี่ใช่ไหม อ๋อถูกนี่โอเมก้า D 2มากกว่าโอเมก้า D 1ใช่ไหม ก็แล้ว GT 2ก็ต้องมากกว่า GT 1นะ แล้วจากการตัวนี้ overshoot มุมเซตา เอ้าตรงนี้ผิดหรือเปล่า
มุมวัด
ใครบอกผมว่าเนี่ย มารับผิดชอบหน่อยแล้ว
ไม่หนูไม่เกี่ยวอันเนี้ยหนูว่าที่สองมากกว่าอาจารย์เลยเขียนผิด
ใครเขียนเนี่ยใครบอกผมเนี่ยฮะ
อาจารย์เป็นคนเขียน
ไม่ผมเขียนตามพวกคุณนั่นแหละ
ไม่ใช่ถ้าหนูบอกว่ามุมมันสองมากกว่า
เอ้ยใครบอกผมเนี่ยเซต้าสองก็มากกว่าใช่ป่ะเอา
อาจารย์คิดเอง
ผมเขียนตามพวกคุณน่ะพวกคุณบอกผมว่าเขียนตาม ผมอยู่ตรงนี้ผมมองไม่เห็นหรอก
ถูกใช่
กลับไปใหม่กลับไปใหม่ เซต้าสองมากกว่าใช่ป่ะ
มากกว่า
แล้วตรงนี้เป็นไง
พอ90เป็น พอ90เป็นศูนย์ พอ 90
ก็ต้องกลับกันใช่ป่ะ
น้อยกว่าใช่
เซต้าหนึ่งน้อยกว่าเนาะ
ใช่ถ้าน้อยกว่า ต้นไม้ก็จะมากกว่า เปอร์เซ็นต์
ขโมยเลยกู
เออก็ดูดีหน่อย ก็คือถ้า overshoot เยอะ ไอตัว peak time มันควรจะสั้น ผมก็ดูแล้วมันไม่น่าใช่ตอนแรก
มากเวลาเยอะ
ผมเขียนตามพวกคุณนะผมไม่ได้นั่นนะ
โลโก้นั่นแหละ
หาของไม่เจอเลยมันหายไปไหนวะ
อยู่ข้างล่าง
ฮะ อยู่ไหนนะ
ใช่ไหมคะ
อ้าวมาอยู่นี่ได้ไง
รู้สึกตก
เออ โอเคเอาต่อไป TS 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 ดูไง
ดูโอเมก้าดี
TS ดูที่ไหน สูตร TS ว่าไงจำสูตร TS ได้ไหม
นั่นป่ะ
นี่ไงอยู่แบบนี้4ส่วนซิกมา D แล้วคุณต้องดูซิกมา D ใช่ไหมมาซิกมา D 1กับซิกมา D 2เป็นไง ใครมากกว่า อันนี้แหละ เราจะรู้ว่าใครคิดมากใครคิดน้อย
ได้
ซิกมา D 1ซิกมา D 2ใครมากกว่ากัน
เนี่ย ยืน
ตอนนี้คือ sigma d เอาเร็ว sigma d 1 sigma d 2
ใครมากกว่ากัน
เออใครมากกว่า
โอ้ยสอง สอง เพราะว่า มันค่ามันใกล้ศูนย์มันก็เลยน้อยกว่า
นี่ไงนี่ไงคิดเยอะไปเนี่ย เนี่ยมาอีกแล้วนี่ไงคิดเยอะไปเนี่ยเห็นป่ะถึงบอกแล้วนี่ไง ไม่ต้องคิดมากเลยขนาดก็ดูขนาดนี่นี่นี่
เอาขนาด
นี่ sigma d 1
ไม่มีเครื่องหมายลบ
ใหญ่ใช่ไหม
อ๋อ
d 2เล็กใช่ไหม
ซิมาดีไม่ติดลบ
มันใส่ลบให้คุณเรียบร้อยแล้วแล้ว d sigma d คุณคิดแค่ขนาดคิดแค่บวกอย่างเดียว
หนึ่ง
เชื่อยังเชื่อยัง เชื่อยังว่าคิดมากไป อ่ะสรุปแล้วใครมากกว่า หนึ่งมากกว่าแล้ว หนึ่งมากกว่าใช่ป่ะ
ตาม
จ้าใช่ใช่หนึ่งมากกว่า ทำไมนี่ มันสองวะงง
วัดจากศูนย์ค่ะ
อ๋อนี่หนึ่งเอ้าทำไมนี่สองอ่ะ อ่ะช่างมันเนอะไม่ต้องไปสนใจนี่หรอก นะเราทำของเราแล้วกันนะโอเคป่ะอันนี้เป็นของ system 1นี่เป็นของ system 2ใช่ป่ะ แล้วหนึ่งมากกว่าใช่ไหม แล้ว settling time ใครมากใครมากกัน สองมากกว่าใช่ไหมเพราะว่าเป็นส่วนกลับ โอเคเนาะไม่ยากเนาะ รู้เรื่องเนาะ ออกข้อสอบทำได้เนาะ
มา
เอามาดูดิ
อ่อน
ทำไมเป็นสองไม่เข้าใจงง
มันของอันที่หนึ่ง
ทำไมมันแทนที่ได้สอง
เขียนผิดได้
อ่ะไม่เป็นไรมาดูนี่แล้วกันเนาะ ก็ ดูรูปนี้ดู อันนี้ของอันนี้อันนี้ของอันนี้ ดูนี่ ระบบ1 2 3มี3ระบบนะ โพมันเรียงขึ้นอย่างเงี้ย เอามาใหม่เนาะ จะดูอะไรก่อนอ่ะ ดู overshoot ก่อนไหม overshoot ใครมากสุด ก็ดูที่ไหนนะ overshoot ดูที่มุมใช่ไหม มุมใครมากสุด มุมหนึ่งหรือมุมสาม
เฮ้ยสาม
มุมสามใช่ไหม
ดูรูปดูนี่
theta สาม มากกว่า theta หนึ่งใช่ไหมเอาสามกับหนึ่งแล้วกันเนาะ จะได้เห็นชัดๆถูกป่ะ สามมากสุดได้เพราะว่ามุมเราวัดตรงนี้เนาะ ใช่ป่ะ มุมวัดตรงนี้ เรา cos theta 3เป็นไง เทียบกับ cos theta 1แล้วใครมากกัน อ้าวตอบอยู่แค่คนเดียวที่เหลือนั่งเล่นเกม มากกว่าเหรอ theta 1มากกว่าโอเค ค่า theta 3ก็จะเป็นน้อยกว่า เรา overshoot ใครเยอะกว่ากัน ใคร overshoot เยอะกัน ยิ่ง theta น้อยยิ่ง overshoot เยอะใช่ไหม
สามมากกว่า
ถูกป่ะ หรือป่ะ3 overshoot ต้องแค่นี้1แค่นี้ โอเคนะ แล้วตัว settling time เป็นไง settling time TS ใช่ไหม4ส่วน omega ส่วน 4ส่วน sigma d เห็นว่ามันเท่าหมด sigma d เท่ากันหมดป่ะ sigma d ตัวเดียวกันใช่ไหม sigma d ตัวเดียวกันใช่ไหม แล้ว settling time ก็เท่ากัน ใช่ป่ะ settling time คือตัวเนี้ย แต่ไอ้ตัวนี้มันเท่ากันหมดทั้ง3ตัว แล้ว TS ก็เท่ากันหมดทั้ง3ตัว ฮะ ไม่ใช่มันจะเข้ามาในกรอบ ไอ้บวกลบ 2% น่ะ ในเวลาที่เท่ากัน เพราะว่า exponential ที่ใช้ในการคำนวณเป็นเส้นเดียวกัน เห็นนะ ต่อไป เอ๊ะแล้วตัวอื่นล่ะ peak time peak time เป็นไง peak time peak time เป็นไง omega d ไหนมากกว่ากัน D 3ใช่ไหม เพราะ3มันอยู่สูงกว่าใช่ป่ะ omega D 3มันมากกว่าใช่ป่ะ D 3มากกว่า omega D 1เพราะแล้ว TP 3เป็นไง
น้อยกว่า
ถูกป่ะ ตรงตามไหมตรงเนอะเห็นป่ะ peak time อยู่นี่ TP 3 TP 1อยู่ตรงนี้ เห็นนะถูกต้อง ไม่ยากเนอะ
ตอนสอบ
แบบไอ้ digital com ใช่ป่ะมีคนช้อยยังได้ศูนย์เลยนะ digital com เนี่ย ใช่ป่ะเท่มากเลย อ่ะต่อไป อ่ะรูปที่สองนี่อ่ะเอาอันนี้ก่อนขยายใหญ่นิดนึง overshoot เป็นไงอันนี้มันกี่อันเนี่ยสามอัน โอ้ยเหนื่อยแล้วอ่ะเดี๋ยวแป๊บจะจบแล้วจะจบแล้วใจเย็น จะจบแล้วนะเดี๋ยวหน้านี้เสร็จก็โอเค อันนี้เซตัวมุมเซต้าเล็กเนี่ย2กับ1ใครมากกว่า
โอ้อะไรนะ
หนึ่งมากกว่าเหรอ ไม่รู้ยังไม่ได้ดูเลย หนึ่งมากกว่าใช่ป่ะ เออหนึ่งมากกว่าอันนี้มันลาดนี่มันสูงกว่าอันนี้มันเงยกว่านะ หนึ่งมากกว่า พอเรา cosine หนึ่งก็น้อยกว่า
ก็คือ
เพราะ theta หนึ่งก็น้อยกว่าพอเรา overshoot หนึ่งก็ มากกว่า ถูกป่ะ
เอามา
ถูกนะโอเค peak time ล่ะ
พี่ทำ
peak time เป็น omega d ใช่ไหม
สองมากกว่าหนึ่ง
peak time สองมากกว่าหนึ่งเหรอ omega d
อยู่
โอเมก้าดีมากกว่า แต่ peak time
omega d เป็นไง
หนึ่งจะมากกว่าได้หรอ
omega d คือตรงนี้ใช่ป่ะ omega d หนึ่งกับ omega d สองเป็นไง
ยาวกว่า
omega d หนึ่งกับ omega d สองใครมากกว่า
สอง
พอถามว่าใครมากกว่างงเลยเหรอ
ใช่งง
มันเท่ากัน
อ้าว
เออ
เออว่ะ
ก็ไม่ใช่เหรอ omega d คือตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อันนั้นโอเมก้าดี
omega d ตัวนี้ไง
มาดีโอเคมาสับสน
ก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ย J omega d
มันอยู่
omega d หนึ่ง omega d สองมัน
แค่นั้นมันอยู่แกน
เท่ากัน
เท่ากัน
มันเท่ากันแสดงว่า peak time มัน
เท่ากัน
เท่ากันปะ
เท่ากัน
หนูมอง sigma
หนูไม่ได้
อ๋อ sigma d มันเป็น settling time อ่ะ sigma d ตอบแก้ตัวนี้ sigma d หนึ่ง sigma d สองใครมากกัน สองมากกว่าใช่ไหมโอเค sigma d สองมากกว่ามาแล้ว settling time ใครมากกว่า หนึ่งโอเค เห็นป่ะหนึ่งก็ไกลไกลกว่า สองอยู่นี่หนึ่งอยู่นี่ อ๋อหนูสับสนเลขตรงนี้นิดหนึ่งเนาะโอเคโอเคไม่เป็นไร อ่ะต่อมาตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้ว theta theta เนี่ยนะ theta เนี่ยนะ1 2 3ใครมากกว่า เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
เท่ากัน
เท่ากัน
เขาให้มันเท่ากัน เท่ากัน theta ในมุมนี้ theta เท่ากันเพราะเราไอตัวต้นไม้ที่คุณพูดถึงเนี่ย มันก็เท่ากัน ตัวนี้เท่ากันพอเรา overshoot ก็ เท่ากันเห็นไหม overshoot เท่ากัน
เท่ากันหมด
อ่ะ omega d เป็นไง
เท่ากัน
สามมากกว่าแสดงว่าไง
สามมากกว่า
สามมากกว่าสามมากสุดแสดงว่าสาม น้อยสุดน้อยสุดคือเร็วสุด
สามจะเร็วกว่าสอง
ว่าถึงตัวนี้
แล้วก็หนึ่ง แล้วสองก็จะเร็ว
โอเคเนาะ อ่ะตัวสุดท้าย settling time sigma d ใครมากกว่า สามอ่ะสามมากกว่า สามยาวสุด หนึ่งเล็กสุด แสดงว่า settling time สามเป็นไง น้อยสุด นี่ไง จึ้งเรียบร้อย โอ้ยหนึ่งนี่เป็นชาติเลยยังไม่ถึงเลย โอเคนะ อ่ะมีคำถามไหมง่ายไหมตกลง
กึ่งกึ่ง กึ่งกึ่งกลางกลาง ดูง่ายก็ยาก
ง่ายไหมตะวัน ไม่มีแดงเดี๋ยวว่า